แต่ละฝั่งมีทั้งหมดกี่ห้องด้วยกันคะ
มีทั้งหมดฝั่งละ9ห้องครับ
9ห้องแล้วหน้ากว้างของแต่ละฝั่งอะคะ
ครับก็3หน้ากว้างทั้งหมด36ตาราง36เมตรห้องน้ำจะมีขนาด ความกว้าง1.50 เมตรคูณ2เมตร
ค่ะให้อะไรบ้างคะสำหรับในห้องน้ำ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะน้องเอ๋ที่ไหนนะคะพามาชมอะไรนะคะเราไปพูดคุยกับแขกพิธีกรรับเชิญกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ครับผมช่างสุขครับผม
ช่างสุคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อยู่ที่บ้านหนองบอนแดงอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะด้านหลังนะคะเป็นอะไรคะ
เป็นห้องเช่าจำนวน18ห้องครับ
เป็นห้องแถวนะคะโมเดิร์นผลงานของช่างสุดหล่อนะคะวันนี้เราพามาชมค่าของค่าแรงต่อห้องเนี่ยตกตารางเมตรเท่าไหร่คะ
ครับก็ตกตารางเมตรละ 6,500 บาททั้งของทั้งแรงครับผม
แล้วแต่ละห้องมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้าง4เมตรลึกลงไป9เมตรครับ
พื้นที่ใช้สอยค่ะ
ต่อห้อง36ตารางเมตรครับผม
ค่ะด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
ครับก็มี1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องซักล้าง1ห้องน้ำ
ค่ะโอ้ทั้ง18ห้องนะคะใช้ระยะการก่อสร้างนั่นคือนานหรือเปล่าคะ
18ห้องนี้ผมทำสัญญาไว้ที่6เดือนแต่พอทำจริงๆก็ได้ไวครับ3เดือน
ค่ะใครสนใจนะคะจะติดต่อช่างสุไปสร้างเนี่ยสร้างที่ไหนบ้างคะขอเบอร์ติดต่อด้วยค่ะ
ครับผมตอนนี้ก็ในของปีนี้รับอยู่ที่ จังหวัดชลบุรีระยองฉะเชิงเทราครับผม
เบอร์ค่ะ
เบอร์ 0983638978 ครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในพร้อมกันเลยค่ะ ช่างสุคะหน้างานตรงนี้นะคะแต่ละฝั่งมีทั้งหมดกี่ห้องด้วยกันคะ
มีทั้งหมดฝั่งละ9ห้องครับ
9ห้องแล้วหน้ากว้างของแต่ละฝั่งนะคะ
ครับก็3หน้ากว้างทั้งหมด36ตาราง36เมตร
36 เมตรนะคะหนูถามฐานล่างได้ไหมคะว่าให้เป็นอะไรคะที่นี่
ครับ ก็ที่นี่ก็เป็น footing ฐานแผ่ขนาด1.20 เมตรคูณ1.20 เมตรหนา30เซนครับ
ค่ะเสาละคะ
เสาเป็นเสาสำเร็จครับผม อิฐมวลเบาครับ
อิฐละคะ หลังคาละคะ
หลังคาเป็นเมทัลชีท 0.35 ครับ
เห็นไหมคะวัสดุดีค่าของค่าแรง 6,500 บาทหนูถามหน่อยช่างสุเคยบอกว่าเริ่มต้นที่ 6,000 บาทเนี่ยก็คือทำไมที่นี่เป็น 6,500 คะ
ที่นี่เป็น 6,500 เพราะเป็นระบบถังแซกทั้งหมด
อ๋อเพิ่มถังแซกมาเป็น
ครับ
6,500 บาทนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปชมนะคะทางฝั่งนี้กันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้านะคะเป็นระเบียงเนี่ยมีความกว้างและยาวเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ระเบียงมีขนาด4เมตรคูณ2เมตรครับผม
ค่ะกระเบื้องที่ปูคะ
เป็นขนาดไซส์30คูณ30ครับ
ค่ะแล้วอย่างด้านหน้าเนี่ยที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยทางแบบรถเข้ามาจอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
รวมในราคา 6,500 ไหมคะ
ตัวนี้รวมแค่ของผมแค่1เมตรครับที่เหลือก็เป็นถนนนี่เป็นเจ้าของเป็นคนเทเพิ่ม
เทเพิ่มนะคะแต่ตัวกั้นเราก็มีให้พร้อมเลย
ใช่ครับ
อย่างงานสีให้เป็นสีของยี่ห้ออะไรคะ
สีเป็นของเดลต้าทั้งหมดเลยครับ
เป็นงานของเดลต้านะคะแล้วเกรดสีอ่ะเราให้กี่ปีคะ
ครับผม เกรดสีทั้งหมด10ปีครับ
ค่ะงานหน้าต่างล่ะคะ
เป็นงานสั่งตัดครับผม
โหหน้าต่างให้เป็นสั่งตัดด้วยท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับ จากร้านพี่อมร
ส่วนมิเตอร์น้ำกับมิเตอร์ไฟเนี่ยมีให้ด้วยไหมคะ
มีให้ครบหมดครับ
ครบหมดเลยนะคะนี่เลย
ครับผม
signature ของช่างสุก็จะเห็นทุกๆหน้างานก็จะเป็นประมาณนี้เลย
ใช่ครับ
นะคะลูกค้าเรียกร้องไหมคะอย่างนี้หรือว่าแบบเราทำให้
เรียกร้องทุกเจ้าครับต้องมีตัวนี้ต้องมี
ต้องมีไฟกิ่งต้องมี
ครับ ครับตัวนี้กับไอตัวไม้ตกแต่งกับตัวระแนงนี้คือต้องมี
เป็น signature ของช่างสุเลย
ใช่ครับ
นะคะเดี๋ยวพาชมด้านในหน่อยค่ะ
ครับตัวประตูก็เป็น UPVC ทั้งตัวประตูและวงกบครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะสำหรับนะคะภายในห้องนอนโหจัดสรรได้ดีและลงตัวมากๆเลยนะคะอย่างภายในห้องนอนมีขนาดเท่าไหร่คะ
ห้องนอนมีขนาด4 คูณ 5 เมตรครับผม
ค่ะภายในจากพื้นจนถึงฝ้าค่ะ
2 เมตร 80ครับ
ค่ะสำหรับด้านในนะคะให้ปลั๊กใช้งานกี่จุดด้วยกันคะ
ทั้งหมด 3จุดครับผม
มีตู้คอน sumer ไหมคะ
ตัวมาตรฐาน ตู้คอน sumer นี้เป็นเจ้าของเพิ่มส่วนต่างขึ้นมา
ค่ะยังงานกระเบื้องล่ะคะ
ครับกระเบื้องก็เป็นขนาดไซส์30 คูณ 30ครับ
ค่ะนี่ลูกค้าสามารถแบบเลือกลายเลือกสีอะไรเองด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับผมแต่ส่วนมากแล้วลูกค้าก็จะใช้ ลายโทนนี้เพราะว่ามันดูสะอาดตา
ดูถามหน่อยงานช่างสุเนี่ยถือว่าเป็นงานที่ถูกมากนะคะแล้วก็ควรจะจดจำช่างสุว่าทำงานถูกจังเลยนะคะกลัวจะทิ้งงานกลัวจะหนีงานอย่างเงี้ยเรามีการรับประกันให้กับลูกค้าไหมคะ
ครับก็งานรับประกันงานโครงสร้างเรารับประกัน5ปีครับงานสถาปัตย์ภายในสีฝ้าไฟก็จะอยู่ที่1ปีครับงานลูกบิดปลั๊กไฟอะไรเงี้ยพวกสายชำระฝักบัวก็จะ6เดือนครับ
ค่ะ ค่ะอย่างสองประตูนี่เป็นห้องอะไรบ้างคะ
ครับโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของห้องซักล้างครับฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ
ค่ะช่างสุพาชมอะไรก่อน
ไปเข้าไป ดูห้องซักล้างก่อนก็ได้ครับ
ไปกันเลยค่ะ โอ้โหนะคะถือว่าจัดได้สรรได้กว้างมากเลย
ครับ ใช่ครับอันนี้เราก็ทำให้ตามอย่างแบบที่ลูกค้าต้องการคือในแบบอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้แต่ลูกค้า อยากจะได้โซนนี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อซิงค์สำเร็จมาเขาจะมา ตั้งซิงค์มาอะไรเจาะทำท่อทำอะไรของเขาเองอีกครับเขาก็เลยขอโซนฝั่งนี้ใหญ่ๆเพื่อที่ว่าจะตั้งเครื่องซักผ้าอะไรด้วย
อ๋อค่ะ ค่ะอย่างตรงนี้นะคะโซนซักล้างหรือว่าห้องครัวมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับโซนซักล้างของผมมีขนาด2 เมตร 50 คูณ 2 เมตรครับผม
ค่ะช่างสุให้อะไรบ้างสำหรับภายในห้องซักล้าง
ครับในห้องซักล้างนี้ของผมก็จะมีแค่ปลั๊กไฟ1ชุดแล้วก็ก๊อกน้ำ1ตัวแล้วก็เป็นตะแกรงระบายอากาศกันขโมยไปในตัวอย่างเงี้ยครับ
ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะนี่ก็ครบๆแบบนี้เลยนะคะ งานสวยมากหนูอยากจะชมห้องน้ำละ
ได้ครับ
อย่างงานประตูห้องน้ำเนี่ยเรามีให้กับลูกค้าเลือกไหมคะ
ครับก็ดูก็ผมก็จะมีลายให้ลูกค้าเลือกก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเป็นดอกไม้หรือจะชอบเป็นปลาเป็นเต่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้
เราก็จะส่งให้กับลูกค้าได้เลือก
ใช่ครับผม
ไปชมกันเลยค่ะสำหรับการลดหลั่นนะสเต็ปเนี่ยเราลดให้กี่เซนนะคะ
5 เซนครับผม
5 เซน
ครับ
โอ้แล้วภายในห้องน้ำถือว่า Signature นะคะเพราะว่าตอนนี้ปูกระเบื้องสุดถึงฝ้าแล้วนะคะ
ใช่ครับของผมตอนนี้สุดหมดทุกเจ้าครับ
6,000 บาทก็สุด
ครับ
นะคะแล้วขนาดความกว้าง
ของตัวห้องน้ำจะมีขนาด
ยาวคะ
ความกว้าง 1.50 เมตรคูณ2 เมตร
ค่ะให้อะไรบ้างคะสำหรับในห้องน้ำค่ะ
ครับในตัวห้องน้ำผมก็จะมีชักโครกมีสายชำระมีราวแขวนผ้ามีฝักบัวมีก๊อกล้างพื้นมีที่วางชั้นวางของแล้วก็กระจกแล้วก็หน้าต่างระบายอากาศ
โอ้โหถือว่าครบมากท่านผู้ชมนะคะ ขั้นต่ำทั้งสูตรเนี่ยรับสร้างประมาณกี่ตารางเมตรคะ
ก็ผมรับสร้างอยู่ตอนนี้ก็240ตารางเมตรถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะลองคูณดูก็ขนาด4คูณ10ก็จะได้จำนวน10ห้องเอ้ย6ห้อง
6 ห้องด้วยกันนะคะ
ครับ ครับผม
ราคาค่ะต่อห้องค่ะ
ครับที่นี่ราคาต่อห้อง 234,000 บาท36ตารางเมตรครับ
ค่ะแล้วสร้างจบเลยที่หน้างานตรงนี้เลยนะคะอยู่ที่เท่าไหร่คะกี่ล้านคะ
ที่นี่อยู่ที่ประมาณ4 ล้าน 4 ล้าน 2 4 ล้าน 3เนี่ยประมาณนี้
ค่ะขอแบบว่า สโลแกนของเราหน่อยว่าทำไมคนดูแบบคลิปของเราเนี่ยดูผ่านบูมเอ๋รีวิวบ้านไปต้องมาสร้างห้องแถวกับเราคะ
ครับก็ หลายๆคนที่ดูมาก็ จะเชื่อมั่นในตัวของผมว่าหลายๆหน้างานผมทำเสร็จทำจบ เพราะผมก็จะถือว่าผมทำด้วยใจยังไงก็จบ
ทำด้วยใจยังไงก็จบนะคะขอเบอร์ติดต่อช่างสุอีกครั้งค่ะ
ครับ 0983638978 ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของห้องแถวด้วยนะคะที่อนุญาตใจดีให้บูมเอ๋รีวิวบ้านมาถ่ายทำเพื่อแบบไอเดียแล้วก็ได้นำเสนอผลงานของช่างสุนะให้กับท่านผู้ชมได้รับชมด้วยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม